สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อง raksukkapaap นะคะ ก็กลับมาพร้อมกับสูตรเด็ด นั่นก็คือชิฟฟ่อนเค้กช็อกโกแลตคีโตนะคะ สูตรนี้พิเศษยังไงบอกเลยว่าอร่อยนุ่มนะคะ และเข้มข้นช็อกโกแลตมากนะคะ เหมาะสำหรับคนทานคีโตทุกคนค่ะ ทานแล้วฟินสุดๆนะคะ แล้วที่สำคัญคีโตได้จริงนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาขนมหวานทานเล่น หรืออยากลองทำเบเกอรี่คีโต บอกเลยห้ามพลาดสูตรนี้ค่ะชิฟฟ่อนเค้กช็อกโกแลตคีโตเด็ดขาดค่ะ เราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะเราจะใช้ไข่แดงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3 ฟองค่ะ ทยอยใส่อิลิติคอนลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ และตามด้วยนะคะ แป้งอัลมอนด์ค่ะ 48 กรัม ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ ทีละนิดและตีให้เข้ากันนะคะ คนด้วยความรวดเร็วมากๆเลยนะคะ และตามด้วยนมอัลมอนด์ค่ะ ตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตรงนี้มันจะหนืดหน่อยนะ แต่พอคนไปสักครู่นะคะ มันก็จะเหลวๆประมาณนี้ค่ะ คนด้วยความรวดเร็วนะคะ ในขั้นตอนนี้ และตามด้วยผงฟูค่ะ ตามด้วยวานิลาค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พักส่วนนี้เรามาทำส่วนไข่ขาวกันนะคะ ไข่ขาวเราใช้ 3 ฟองค่ะ ตีด้วยสปีดกลางก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายใช่ไหมคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ทางช่อง raksukkapaap ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมลองทำตามดูแล้วมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปเราได้นะคะ ว่าอร่อยแค่ไหนค่ะ และสำหรับใครที่อยากติดตามสูตรเด็ดเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะ ช่อง raksukkapaap ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นะคะต้นตั้งยอดอ่อนค่ะ ในลักษณะอย่างนี้แล้วแบ่งส่วนผสมไข่ขาวเป็น 3 ส่วนค่ะ มาผสมกับตะล่อมนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ดันลืมใส่ผงโกโก้ไปนะคะ เราจะใส่ผงโกโก้นะคะ ในส่วนของไข่แดงเมื่อกี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไข่ขาวนะคะ ที่ตีไว้เรียบร้อย แบ่งเป็น 3 ครั้งนะคะ แล้วก็มาคนผลผสมให้เข้ากัน โดยเบามือที่สุดนะคะ คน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  จนเป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้นะคะหลัง จากนั้นค่ะนำมาเทลงพิมพ์ค่ะ แล้วไปอบด้วยรองน้ำนะคะ ประมาณ 150 องศาค่ะ เป็นเวลา 50 นาทีนะคะ เราจะได้เค้กนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายใช่ไหมคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ทางช่อง raksukkapaap ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมลองทำตามดูแล้วมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปเราได้นะคะ ว่าอร่อยแค่ไหนค่ะ และสำหรับใครที่อยากติดตามสูตรเด็ดเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะ ช่อง raksukkapaap ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ